สวัสดีตอนเช้าค่ะวันนี้นะคะมาเจอกันที่ถนนข้างบ้านค่ะวันนี้นะคะจะทำการเตรียมกระถางนะคะนี่ค่ะกระถางด้านหลังนะคะตรงนี้นะคะเป็นกระถางไวนิลนะคะก็ซื้อมาตั้งแต่ซื้อบ้านเลยนะคะซื้อมาหลายปีมากแล้วนะคะก็ปีนี้นะคะตั้งใจจะปลูกต้นไม้นะคะแล้วก็ดอกไม้นะคะลงในกระถางนี้นะคะจะทำการเตรียมกระถางนะคะด้วยการขนดินนะคะที่ทำปุ๋ยมานะคะตลอดระยะเวลา สองถึงสาม ปีนะคะเอามาใส่ในกระถางนะคะเพื่อที่จะประหยัดนะคะก็เดี๋ยวจะต้องดูก่อนนะคะว่าดินจะพอไหมนะคะงั้นเดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยนะคะว่าจะใส่ดินแบบไหนนะคะก็จะทำการเตรียมกระถางนะคะในการปลูกต้นไม้นะคะตอนนี้นะคะก็ใส่สายยางเล็กๆไว้แล้วนะคะแล้วก็ใส่หินนะคะเพื่อที่จะกันดินนะคะเนี่ยค่ะด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะทำให้ดูก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าใส่ดินจะไม่เห็นแล้วนะคะก็จะมีสายยางที่ต่อเข้ามาตรงนี้นะคะแล้วก็ใส่หินเข้าไปนะคะแล้วก็ตอนนี้ทำเหมือนกันหมดเลยนะคะตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะไปขนดินมาใส่นะคะดินที่จะใช้นะคะก็จะเป็นดินที่เป็นดินที่เราทำมาจากดินปุ๋ยนะคะก็คือเศษใบไม้ที่ทำมาตลอดปีที่ผ่านมานะคะแล้วก็น่าจะประหยัดได้เยอะเลยค่ะก็ทั้งหมดมีสิบสองกระถางนะคะก็ทุกกระถางจะใส่ดินเท่ากันนะคะแล้วก็ใส่ในอัตราส่วนที่เท่ากันแล้วก็ เพื่อประหยัดนะคะเพราะว่าถังนี้มันใหญ่มากเนี่ยค่ะด้านในนะคะก็เดี๋ยวใส่เสร็จแล้วก็จะต่อระบบน้ำนะคะแล้วก็ถ้าดินไม่พอนี่เดี๋ยวจะเอาดินถุงนะคะมาใส่แทนค่ะ แล้วนี่ก็เป็นดินนะคะที่ทำปุ๋ยมานะคะหลายปีแล้วนะคะก็ย้อนไปประมาณสามปีก่อนนะคะโซนนี้นะคะเป็นโซนที่เราเอาไม้ไผ่นะคะมาวางเรียงกันแล้วก็ทำเป็นกระบะปุ๋ยแล้วก็ใส่พวกเศษใบไม้ลงไปนะคะตอนนี้ก็ได้ดินแบบนี้แล้วค่ะเดี๋ยวจะเอามาใช้นะคะจะเอามาใส่ในกระถางค่ะตอนนี้ก็เริ่มขนไปนะคะเดี๋ยวจะขนไปลงในกระถางนะคะค่อยๆขนไป ได้เยอะอยู่เหมือนกันค่ะเนี่ย ดินดีมากๆเลย อัปเดตนิดนึงนะคะตอนนี้นะคะใส่ดินที่ขนมาจากหน้าบ้านนะคะลงไปทุกกระถางแล้วนะคะก็ใส่เท่าๆกันนะคะใส่ไปประมาณครึ่งหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะตอนนี้ก็คือดินตรงนี้เนี่ยจะเป็นดินที่อยู่ข้างบนนะคะก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นพวกหญ้าวัชพืชนะคะผสมกับพวกดินที่แบบว่ามันไม่ดีนะคะแล้วก็เราเอาไปใส่ไว้ในกองตรงนั้นนะคะแล้วก็ผ่านมานะคะน่าจะสัก สองถึงสาม ปีแล้วค่ะก็จะเป็นดินแบบนี้นะคะตอนนี้นะคะก็ใส่ลงไปแล้วนะคะแล้วก็อีกชั้นหนึ่งนะคะที่เหลือนะคะก็คืออ่าชั้นชั้นแรกเนี่ยจะเป็นอ่าดินข้างบนใช่ไหมคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยจะเป็นดินที่ดีขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะจะเป็นดินที่ใช้จากเศษหญ้านะคะที่เราเอามาทำปุ๋ยนะคะตอนนี้ก็กำลังไปขนมานะคะซึ่งดินที่ไปขนมาตอนนี้เนี่ยจะดีขึ้นมากๆเลยนะคะก็คือเป็นดินดำเลยค่ะ นี่ค่ะตัวอย่างนะคะ ไปขนมาจากกระบะที่แบบว่าเอ่ออยู่หน้า greenhouse นะคะ นี่ มีตัวด้วงมีแบบว่าแมลงข้างในด้วยนะคะ แต่ก็พยายามเลือกออก อันนี้เดี๋ยวจะเอาวางทับลงไปอีกทีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะรดน้ำแล้วก็เอ่อ เหมาะกับการปลูกดอกไม้มากๆนี่ค่ะ อันนี้อันนี้ใส่เข้าไปละนี่ค่ะ ไม่ต้องไปซื้อเลยนะคะ น่าจะพอด้วยเพราะว่ามีเยอะนะคะ มีเหลืออีกกระบะหนึ่งนะคะ ถ้าไม่พอก็จะมีอยู่ตรงหน้าอ่า หน้า water hut ของเราก็มีนะคะ อีกโซนหนึ่งตอนนี้ดินร้อนมากเพราะว่าแดดมันร้อนนะคะ นี่ดินดีมากๆเลยค่ะ อันนี้ใส่เข้าไปละ เดี๋ยวจะพยายามใส่ให้ทุกกระถางเท่ากันนะคะ แล้วก็ใส่ให้เต็มนะคะ แล้วเดี๋ยวรดน้ำแล้วก็ดูว่าให้เขายุบลงไป แล้วก็ใส่จนเต็มเลยค่ะ อาจจะเหลือไว้นิดนึงนะคะ เพื่อที่จะแบบว่าใช้ดินดีเป็นดินถุงที่ซื้อมาอีกนิดนึง แล้วก็เหลือที่ไว้ปลูกต้นไม้ด้วยค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวทำให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนะคะแล้วก็นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะเป็น greenhouse ที่เรามาเอาดินที่ทำปุ๋ยนะคะ เดี๋ยวจะพามาเดินดูนิดนึง ก็เอาออกไปแล้วหนึ่งกระบะนะคะ กระบะนี้นะคะ เอาออกไปเคลียร์หมดเลย แล้วก็เอาดินตรงนี้ไปใส่แปลงผักนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นหญ้าอันใหม่นะคะ ที่เอามาใส่แล้วนะคะ ก็ตัดตัดหญ้าในสวนมาแล้วก็เอามาเทนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ตอนนี้ที่กำลังขนนะคะ ขนจากกระบะนี้ค่ะ ดีมากๆเลย คือแบบมันเป็นเศษหญ้าที่เรา ทิ้งเข้าไปนะคะ เวลาแบบแค่จับออกมาก็ร่วนมากๆเลย นี่ ดีมากๆเลย มาอัปเดตตอนบ่ายอีกนิดนึงนะคะ เมื่อกี้พักเที่ยงไปนะคะ นี่ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ แดดร้อนมากๆเลย ก็ตอนนี้นะคะ ขนดินนะคะ ดินปุ๋ยมาใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้ไม่เต็มนะคะ แต่ก็ได้กำลังพอดีนะคะ เดี๋ยวรดน้ำน่าจะยุบไปอีกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ดินดีมากๆเลย เราก็อยากจะพาทุกคนมาดูก่อนนะคะ ว่าเราใส่ดินอะไรดินแบบไหนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเริ่มปลูกดอกไม้แล้วเนี่ย ก็จะไม่ได้เห็น process ตรงนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ใส่ครบ สิบสอง กระถางแล้วนะคะ นี่ค่อยๆพาเดินค่ะ เต็มทุกกระถางเลยนะคะ ก็เดี๋ยวต้องไปหาดอกไม้มาปลูกนะคะ ตอนนี้ก็มีในหัวบ้างนิดหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวจะต้องรอดูด้วยถ้าต้นเมเปิลเขา แตกใบออกมาแล้วก็มันจะแดดเยอะไหมหรือว่าร่มตรงไหนนะคะ เดี๋ยวจะรออีกนิดนึงนะคะ น่าจะสักเดือนหน้าจะเริ่มปลูกแล้วค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ก็ยังคิดก่อนนะคะ ว่าจะเอาแบบต้นอะไรก็ออกแบบไปในตัวเลยค่ะ นี่เดินออกมาตรงกระถางนี้นะคะ เป็นถนนแล้วก็จะมาเจออ่าแปลงผักนะคะ แล้วก็ถ้าหันกลับมานะคะ ก็จะเป็นถนนแบบนี้เลย เดี๋ยวก็ค่อยๆปรับปรุงกันต่อไปค่ะนี่ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ